ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่คุณสอนบันเทิงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะ สนุกไปกับคุณสอนบันเทิง ทุกคนทุกคนทุกคนใครพลาดไลฟ์สดน้องลำไยเมื่อคืนแม่บอกเลยมาดูคลิปนี้ค่ะ แม่นำมาฝากแล้วนะคะ น่ารักมากๆแล้วก็น้องบอสด้วยนะคะเมื่อคืนนี้น้องบอสก็ไลฟ์สดด้วยนะคะ น่ารักมากๆแม่รวบรวมมาให้ดูหมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เอาแบบช็อตเด็ดๆมาให้ดูในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ ทุกคนค่ะไปดูกันค่ะ
T E W
หนู อ่ะหนูอ่านถูกไหมไปไหนแล้วอ่ะ ขอบคุณครับ ไม่อ่ะ
ประมาณบอก
โอ๊ย
จะได้ถ่ายคลิปแล้วล่ะมือนี้กล่องเตรียมตัวเด้อ
กูต้องล่องไปกระโดดตบบ่นี่
อะแต่งอันเป็นช่วงแต่งหน้าแล้วก่อนเด้อ
ปาวานมาแล้วเดี๋ยวลงไปกระโดดตบก่อนตรงนี้ โอ๊ย
ลงแถบอ่ะ
ลงแท่จะกระโดดตบก่อน
เอาไป
ไม่เสร็จแล้ว
ต่อไปจะ ยูนิเวิร์สเท่านั้นถึงจะกระโดดตบกระโดดตบก่อนเมื่อกี้หนูบอกกี่ทีนะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเลยเหรอมันเยอะไปเป้า พูดเหรอยี่สิบเหรอ หนึ่ง
เจ็ดแปดเก้า
อะไรเนี่ย
หันไหนพูด
แปดสิบเก้ายี่สิบ โอ๊ย หนูก็ส่งปลาวานให้
เขาส่งปลาวาให้แล้วบอกใครส่งให้จะกระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขามาดูคนล่าแบ้น้องพี่มาที่หน้าสวัสดีครับ วันนี้จริงๆผมอยากมาขายหล่อขายเท่เหมือนป๊อปสยามนะครับทุกคน พี่ป๊อปพี่ป๊อป เต้นอีก คณะหรือแบบอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบว่า keep look นะทุกคนเพราะว่าเอ้ยเราเราขายอะไร มันต้องแบบ คุยกันให้มากนะ แล้วก็เสียงตก
I love you <laughs> เขาอยู่ประเทศ แอลเบเนีย ขึ้นเวทีห้าทุ่มครึ่งนะคะพี่พี่ ไอตาหวานเวอร์พี่แตน bye bye ขอบคุณมาก thank you love me นะ ขอบคุณมาก